สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะดิฉันจะพาทุกคนมาจัดดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่เราจะจัดในวันนี้เป็นดอกไม้ทรงกลม วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้คืออะไรนะคะ อันดับแรกก็คือแจกันนะคะ แจกันทรงสูง แล้วก็ฟลอโฟมนะคะก้อนเล็กๆประมาณนี้ วันนี้เราจะใช้ดอกคาร์เนชั่นนะคะจำนวน เก้า ดอก แล้วก็ใบไม้ที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นใบเล็บครุฑนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของงานประดับนะคะ ก็จะใช้ใบเตยลายนะคะ พันๆก็จะเป็นดอกไม้ปลอมนะคะ แล้วก็แช่ฟลอโฟมเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็กดฟลอโฟมนะคะ ลงไปในแจกันให้เรียบเท่ากับปากแจกันนะคะ โดยที่เราก็เหลือให้ยาวโผล่ออกมากว่าปากแจกันเล็กน้อยนะคะ ก็จะตัดเฉียงๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการปัก จากนั้นนะคะเราเริ่มจากการปักบนใจกลางนะคะของฟลอโฟมนะคะ แบบนี้เราก็จะปักลงไปทั้งสี่ทิศนะคะ เพื่อที่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะเห็นได้ว่ามีช่องไฟตรงนี้นะคะ ช่องไฟตรงนี้เราก็จะปักลงไปบริเวณตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะกระจายดอกนี้ก็ครบแล้วนะคะ ครบทั้งเก้าดอกแล้วนะคะ ช่องไฟก็จะ ประมาณเท่ากันนะคะ จากนั้นเราทำยังไงต่อนะคะ จากนั้นเราก็คลุมนะคะ คลุมด้วยใบเล็บครุฑนะคะ เวลาปักนะคะ ช่องไฟของของแต่ละดอก ใบไม้นะคะ เราอาจจะปักเฉียงลงไปด้วยก็ได้นะคะ ก็จะเรามีดอกไม้เยอะนะคะ เราก็อาจจะเพิ่มเติมดอกไม้ได้ นะคะ ส่วนประดับอื่นๆนะคะ เราก็สามารถที่จะประดับแซมลงไปนะคะ เพื่อเพื่อเพิ่มความน่าสนใจนะคะของ แจกันของเรานะคะ ให้ให้มากขึ้นนะคะ เราก็ปักลงไปเลย จากนั้นนะคะเราก็จะปักดอกไม้ปลอมนะคะ ประดับลงไป นะคะ บ้านเรานะคะมีดอกไม้ปลอมนะคะ เหลืออยู่นะคะ เราก็สามารถที่จะประดับเขาลงไปด้วยเพิ่มสีสันได้มากขึ้นนะคะ การจัดดอกไม้ทรงกลมแบบง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้ บาย พบกันใหม่ โอกาสหน้านะคะ มีการจัดดอกไม้ทรงอื่นๆนะคะ บ๊ายบาย